สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้เรื่องแผลคีลอยด์นะคะ ว่าเกิดจากอะไร หนึ่ง เกิดจากกรรมพันธุ์นะคะ คือมีแผลแล้วแผลนูน ก็คือมีแผลไม่ได้เลย ไม่ว่าจะส่วนไหนในร่างกาย แค่บีบสิวก็เป็นคีลอยด์นะคะ แบบนี้มีแผลถึงเอาออกยังไงก็แล้วแต่ก็ขึ้นอีกค่ะ ไม่ควรทำใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าร่างกายมีแผลไม่ได้ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องการเกิดแผลนะคะ เพราะว่าการเกิดแผลทุกครั้งจะทำให้แผลนูนสำหรับคนที่เป็นกรรมพันธุ์นะคะ สอง จากการเจาะหูที่อาจารย์เลทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือเจาะหูผ่าตัดปีกจมูก เกิดจากอะไร เกิดจากเจาะหูแล้วอักเสบ แล้วก็ไปเกา ไปบี้ ไปคะ เวลาคันก็คือเกานะคะ ก็คือกระตุ้นให้มันโต แล้วยิ่งคันยิ่งเกาก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มันคันก็คือมันขยายนะคะ แบบนี้ก็คือเอาออกก็หาย แต่ว่าถ้ากรณีที่เพิ่งขึ้นยังนิ่มๆอยู่ แนะนำไปฉีดยาที่โรงพยาบาลนะคะ หาหมอฉีดยา มันก็จะยุบ แต่เมื่อไหร่ถ้าปล่อยให้มันโตและมันแข็งนะคะ ฉีดยังไงก็ไม่ยุบแล้ว อันนั้นคือต้องมาเอาออกอย่างเดียวนะคะ จะไปเอาออกที่โรงพยาบาลก็ได้ หรือที่อาจารย์เลก็ได้ มันก็จะต่างกัน แต่ถ้าคนที่เป็นคีลอยด์ง่าย ไม่แนะนำให้ผ่าตัดนะคะ ผ่าตัดยังไงก็คือจะเป็นคีลอยด์ขึ้นมาอีก แต่วิธีของอาจารย์เลเนี่ยก็คือจะไม่มีการเย็บ ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็คือไม่ได้เย็บ ก็จะทำให้เกิดการขึ้นใหม่น้อยที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ที่ปีกจมูก เพราะว่าเจอเย็บเป็นตะขาบ ก็ทำให้เอ่อเป็นคีลอยด์บางๆ ตรงร่องตรงร่องตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็เอาออกได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดใหม่นะคะ เอาออกก็หาย กรณีที่ไม่หายคือถ้าขึ้นอีก ทำอีกก็ขึ้นอีกอยู่แบบนั้นนะคะ ก็แนะนำว่ากรณีมีแผลห้ามกินไก่ กินไข่ แล้วก็ขนมปังนะคะ ขนมปังมียีสต์ ยีสต์นี่คือทำให้คีลอยด์โตนะคะ ไก่ห้ามกินเพราะมีสารเร่งโตที่เขาฉีดในไก่เนี่ยคือทำให้คีลอยด์เราโตด้วย และไม่จับไม่เกา นั่นก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้โตเร็ว ก็คือได้รู้ว่าเอ่อการที่ว่ามันโตเร็วๆ เพราะอะไรนะคะ ก็จะได้ป้องกันกันว่าหนึ่งคือการกิน สองคือการไปจับไปลูบไปคลำมัน ไปเกามันนี่คือยิ่งทำให้มันโตนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย แล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะคะ แล้วก็ห้ามโดนน้ำเวลามีแผลนะคะ ถ้ามีแผลแผลติดเชื้อเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นคีลอยด์ได้ง่าย การดูแลแผลของเรานะคะ ก็คือแผลสดทาเบตาดีนนะคะ หนึ่งถึงสอง วันเบตาดีนฆ่าเชื้อแล้วทำให้แผลแห้งเร็ว ถ้าคันแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเกาค่ะ